กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 18 นะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำนักใด มาเร็วปล่อยเร็วครับ เรื่องตัวเลขแนวทางนะครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับสิพามาติดตามครับตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมครับ 2567 นะครับเป็นแนวทางนะครับ ที่ FC รอคอยอีกสำนักหนึ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับ หลุดเป็นส่วนหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ สิมาตลอดนะครับ งวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ 16 เมษายนวิ่ง 6 กับ 5 บนล่าง หาไปลักร้อยนะครับแนวทางคือ 598 598 นะครับหาไปอยู่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่า ยังติดมาให้เห็นอยู่ สำหรับเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ เอางวดนี้นะครับ ปู่ส่งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางแอดวีไลครับ ตอนนี้ยังปู่กับยังยากน้ำกัดน้ำงานอยู่ ยังเคลียร์การเคลียร์งานเก็บสิ่งเก็บของบ่ทันได้แล้ว นะครับ เพราะว่างานของปู่ ก็คือแอดวิไลได้เว้าไปแล้วนะครับบ่ได้สัมภาษณ์ปู่นะครับบ่แน่อาจโค้งสุดท้ายเฮาสิได้สัมภาษณ์ปู่นะครับ ให้ปู่เสร็จจากการเก็บสิ่งเก็บของก่อน เพราะว่าที่วัดปู่ มีงานฉลองศาลาการเปรียญ นะครับ3 วัน 3 คืนก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควร ตอนนี้ปู่ก็ยังบ่ยากยังยากอยู่นะครับ ยังติดภารกิจหลายอย่างที่ต้องเคลียร์นะครับ จะได้เข้ากะ มารอเพื่อโค้งสุดท้ายปู่ว่างนะครับเฮาจังสัมผัสสดๆกับปู่กัน นะครับ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบ เด็กวิ่งเงินล้านนะครับเดินดีมาตลอด นะครับ ครับงวดนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เฮาก็มารอติดตามกันว่าแนวทางนะครับ ปู่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้ว งวดนี้ขอบอกใบเลยนะครับนานๆที่สิมีครั้งนะครับ สำหรับ FC ที่เป็นขาประจำของปูซุ่มเงียบสิรู้ดีนะครับงวดนี้ บอกเลยว่าปูฟันมาเม็ดเดียวสำหรับเลขวิ่งนะครับ ฟันมาเม็ดเดียวครับแนวทางเป็นบนรางคือเก่า แต่ว่ารอบนี้นะครับเป็นเม็ดเดียวอาจจะเป็นตัวใดนั่นเข้ามารอติดตามกัน นะครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะครับ IFC นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่รอสำนักใดแน่ก็ให้คอมเมนต์มานะครับแต่ว่าทางแอดวิไลก็ติดต่อไปหลายสำนักแล้ว สำนักใดนะครับส่งมาเร็วนะครับทางแอดวิไลก็ลงให้เร็วนะครับบ่มีกักตัวเลขแนวทางนะครับเพราะว่าให้ท่านใจ FC กันแบบด่วนๆเลยนะครับ เอาช่วงบ่ายนี้นะครับปู นะครับก็ได้ เล่นไล่พูดคุยกับปูเรื่องการเลี้ยงงานนะครับปูก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อย ก็สิเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อครับแอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แอดวิไลกับบ่มีอีหยังตอบแทนนะครับนอกจาก หาคลิปตัวเลขแนวทางครับจากสำนักต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นสำนักเก่าสำนักใหม่นะครับเฮามักสำนักใดเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับเอา คนเฮาก็ต้องสู้นะครับดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันนะครับ บ่เป็นหยังใจเย็นๆนะครับ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับแอดวีไลสิให้ FC เบิ่งตัวเลขคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ตอนแอดวีไลเขียนอยู่นี่เขียนตามเลยก็ได้นะครับ มาเบิ่งเลขวิ่งกันครับเลขวิ่งงวดนี้เม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งเม็ดเดียวเลยงวดนี้นะครับ2 พฤษภาคม เขียนตามด้วยนะครับวิ่งเม็ดเดียวครับงวดนี้ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ ครับงวดนี้วิ่งเม็ดเดียวอีหลีนะครับ วิ่งไปที่2เม็ดเดียวครับ แนวทางปูเป็นบนล่างนะครับ FC 2เม็ดเดียว เม็ดเดียวเน้นๆเลยนะครับวันนี้เอาวงกลมให้พร้อมเลยเพราะว่าเม็ดเดียวนะครับ วิ่ง2เม็ดเดียวครับแนวทางบนบวกล่าง นะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งชุดจับคู่ นะครับมาเบิ่งชุดจับคู่น้ำกัน ปูมีชุด3ตัวฝากนะครับอยู่2ชุดนะครับ บนบวกล่างเข้ามาเบิ่งชุด3ตัวก่อนนะครับ ชุดแรกครับชุด3ตัวครับ9 926นี่คือชุดแรกนะครับชุด3ตัว926ชุดที่2ครับ927 คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ 927 มี 2 คู่แค่นี้นะครับ มาเบิ่งครับ ชุดจับคู่ครับ คู่แรกครับ 25 26 29 28 ปูว่ามีตัวกันพร้อมนะครับ FC กัน คือหาคู่กับตัวกันนะครับ กันกับตัวกัน กันไปที่ 27 อ้าว มีแค่นี้ครับ ตัวเลขแนวทางครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอกันเลย ชัดเจนบ่น้อครับ หวังว่าคือสิชัดเจนนะครับ ตัวเลขแนวทาง แอดวิไลก็ว่าขยายให้แคปหน้าจอตัวใหญ่ๆ อยู่ ครับ แอดวิไลขอทวนตัวเลขอีกจักนาทีนะครับ แนวทางครับ ปู่ซุ่มเงียบ 2 พฤษภาคมครับ 2567 ปู่ว่าปล่อยต่อเนื่องกันเลยนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี วิ่งไปที่ 2 เม็ดเดียวครับ งวดนี้ 2 เม็ดเดียวเลย แนวทางชุด 3 ตัวบนนะครับ มี 926 927 ชุดจับคู่ครับ มี 25 26 29 28 ตัวกันนั่นคือครับ 27 ตัวกันคือ 27 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น แอดวิไลก็ได้ทวนตัวเลขให้ฟังไปแล้วนะครับ เอา ผู้อยากได้ยินเสียงสัมภาษณ์สดๆ กับปู่นะครับ เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายบ่แน่ เฮาอาจสิได้สัมภาษณ์ปู่นะครับ ตอนนี้คือแอดวิไลเว้าข้างต้นนะครับ ปู่ก็ยังยากเก็บสิ่งเก็บของ เคลียร์สิ่งเคลียร์ของอยู่นะครับ เนื่องจากงานช่วงสงกรานต์นะครับ งานฉลองศาลาการเปรียญของปู่เพิ่งเสร็จสิ้นไป ก็ยังภารกิจหลายอย่างที่จะต้องเคลียร์ ต้องเก็บ ต้องเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของนะครับ จั่งใดเฮาก็จั่งค่อยมารอสัมภาษณ์ปู่สดๆ กัน เพื่อมีโค้งสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์ ทางแอดวิไลบ่มีหยังหลายนะครับ ให้เอฟซีทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮง สุขๆ หมานๆ ร่ำรวยกันสุขุสุขคน ลูกๆ หลานๆ เดินทางกลับจากเทศกาลสงกรานต์ ลงไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็ขอให้ลูกให้หลาน เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปีหน้าฟ้าใหม่ เฮาจั่งพ้อกันใหม่ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ